วันนี้เราพาทุกคนมาบุกร้านก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ ในราคาเพียง 65 บาท เราจะมาพิสูจน์ความอร่อยกันว่าวัตถุดิบที่เขาใช้มันเด็ดขนาดไหน แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนไปลองชิมกัน ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aevy Rose'D กินเที่ยวไปเรื่อยนะคะสำหรับวันนี้เราอยู่ที่ไหนวะ อ๋อล้อเล่น <laughs> สำหรับวันนี้เราอยู่ที่เลียบคลองทวีวัฒนานะคะ เรียกว่าอยู่หลังวัง หลังวังที่เลียบคลองทวีวัฒนา วันนี้เรามาไม่ไกลจากบ้านนะคะ เพื่อที่จะตามหาบุฟเฟ่อะไรบุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่ คูณทวีนะคะ ในราคาพิเศษนะคะ ราคาเพียง 65 บาทนะคะ ใส่ได้ทุกอย่างอร่อยสะอาดตักแบบว่า ไม่อั้นเลยทีเดียวนะคะ อย่างที่บอกคือทำมาหลายคลิปแล้ว แล้วก็กลับมาคลิปเดิมคือกินค่ะ กินแล้วก็กินกินกินเข้าไปนะคะ ร้านเปิด เพิ่งเปิดทุกคนร้านเพิ่งเปิดนะ เปิดวันที่ 2 มิถุนายนนะคะ เปิดตั้งแต่กี่โมง 10 โมงถึง 4 โมงนะคะ แต่อยากให้ดูนี่ ร้านเพิ่งเปิดค่ะ ร้านเพิ่งเปิดนี่ดู นี่ตามนี้เลยคือแบบว่า โอ้แม่เจ้า ฉันจะไปนั่งตรงไหน ไม่รู้จะนั่งตรงไหนอ่ะ ประมาณนี้ได้เลยนะคะ ผู้ใหญ่ราคาของผู้ใหญ่นะคะ 65 บาท เด็ก 50 บาท แต่เด็กต้องสูงไม่เกิน 120 นะคะ มีที่จอดรถจะบอกว่า Amazing มากที่นี่ที่จอดรถ 50 คัน ซูมไปที่จอดรถเลยค่ะ 50 คัน จอดตรงไหนก็ได้ แล้วก็มีที่จอดรถมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีครบทุกเส้น เส้นอะไร เส้นเล็ก เส้นใหญ่ เส้น บะหมี่ เส้น วุ้นเส้น ทุกเส้นที่เป็นก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเส้นอะไรบ้าง แต่พิเศษที่สุดคือเส้นเล็ก เส้นเล็กมาจากอะไร อ่างศิลา อ่างศิลาจังหวัดอะไร ชลบุรีทุกคนรู้ใช่ป่ะ ที่นี่วัตถุดิบของเขาดีเยี่ยมนะ แล้วมีไก่อะไรบ้าง มีไก่ตุ้น ไก่เปื่อย ไก่น่องสะโพก เนื้อฉีก ข้อตีน อะไรทุกอย่าง มีเครื่องดื่มให้ มีขนม แล้วก็มีไอศครีมนะคะ แต่ว่าเครื่องดื่มไม่ใช่บุฟเฟ่นะ ขนมก็ไม่ใช่บุฟเฟ่ไอศครีมก็ไม่ใช่บุฟเฟ่คือ จ่ายเพิ่ม หลักๆสำคัญนะคะ เดี๋ยวเราให้ เจ้าของร้านมาอธิบายอีกทีนึงว่าวัตถุดิบที่เขานำมาเนี่ยมันมีอะไรเปิดอะไรบ้าง เดี๋ยวให้เขาอธิบายอีกทีนึงค่ะอ่ะไหนเราพูดกันหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อแถวกันเลยดีกว่า ตามมาเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ต้องรอค่ะ รอรอรอถึง อีกนิดนึงก็จะจ่ายแล้วแต่ว่าไม่มีตังค์ <laughs> ไม่มีตังค์ขอตังค์หน่อย ตังค์ เอาโทรศัพท์มาจะจ่ายสแกนจ่ายตังค์ แค่แล้วเราก็มาถึงที่ชำระเงินนะคะที่เรารอมาเมื่อสักครู่นี้ถึงคิวพอดีเลยนะคะอันนี้ก็เป็นคุณทวีนะคะซึ่งเป็นเจ้าของร้านนั่นเองนะคะ
ครับสวัสดีครับ
คือเมื่อกี้มีคำถามมาคำถามว่า ตักเท่าไหร่ก็ได้อยู่ในชามต่อรอบต่อชามนั่นหมายความว่า
หนึ่งรอบได้หนึ่งชามรอบเดียวจบครับ
หนึ่งรอบหนึ่งชามรอบเดียวจบนะโอเคเข้าใจแล้วคือมีชามใหญ่กว่านี้ไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่มีครับ ต้องรอพัฒนาอีกแป๊บหนึ่ง
<laughs> เพราะว่าไม่รู้ว่าตากล้องเนี่ยจะอิ่มไหม
ครับ พอดีทางร้านเราเพิ่งเปิดได้อาทิตย์เดียวครับ
Amazing ตรงที่ว่าเปิดได้อาทิตย์เดียวแล้วคนแบบหลั่งไหลอ่ะหลั่งไหลแล้วมันเป็นที่แบบว่า
ขอบพระคุณครับ
ตื่นเต้นแล้วเรามันต้องกินอ่ะถ้าเกิดคนไม่เยอะขนาดเนี้ยแสดงว่า ของต้องดีจริงอ่ะของต้องมาเราต้องมาถูกป่ะ
ขอบคุณครับ
ก่อนอื่นนะคะเอ๋ต้องบอกก่อนนะสูตรกินแต่ละคนไม่เหมือนกันกินตามได้นะคะหรือใครอยากกินสูตรไหนก็คือตามสูตรของเขาคือเอ๋เป็นคนชอบทานเส้นหมี่นะคะแล้วก็ผักพอประมาณนะคะส่วนเนื้อเดี๋ยวจะตามไปเดี๋ยวตามมาดูกันว่าเนื้อเอ๋จะตักอะไรกันบ้างตักให้พอดีทานนะคะถ้าเหลือก็คือโดนปรับนะคะหรือไม่ก็ต้องนั่งกินจนกว่าจะหมดถึง4 โมงเย็นนะคะประมาณนี้นะคะเราก็จะแบบว่าอย่างนี้ อันนี้คือยาวไปเลยใช่ไหมเนี่ยโอเค อันนี้เราจะพิสูจน์นะคะอันนี้คือ คอไก่อะคอไก่ นะคะอันนี้ขอเว้นนะคะไม่ทานแล้วก็เท้าไก่อะค่ะอยากรู้ว่ารูดปื๊ดไหมนะคะก็ต้องขออนุญาตลองนะคะสองเท้าค่ะสองเท้าเท้าเดียวเดี๋ยวไม่ครบนะคะต่อมาค่ะอันนี้น้องเลือดค่ะน้องเลือดน้องเลือดต้องลองนะคะต้องลองน้องเลือด น้องเลือดก็อย่าให้มันแบบให้เอาพอดีให้หมดนะคะให้หมด อันนี้เว้นนะคะข้อนะสิ่งที่ชอบก็คืออะไรนี่ มะระ มะระ แล้วก็ ไก่ฉีก เต็มแล้วแค่นี้นะคะ แค่นี้ ใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะว่า เราจะไม่ทาน คือเราจะไม่ทานให้มันเหลือว่างั้นนะโอเคมาด้วยน้ำนะคะโดยนิสัยของเอเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าทานน้ำ คลุกคลิก คลุกคลิกนะคะ แค่นี้พอ แค่นี้พอให้มันขลุกขลิก โอ้ยแป๊บนึงนะ โอ้ยร้อนร้อนร้อนมาก โอ้ย ไปเลยค่ะ ไปที่โต๊ะกันมา ที่อยู่ตอนนี้ที่อยู่ในมือเราที่ตักมาทั้งหมด ตอนนี้ก็ เพื่อนๆ เรามากินกันเถอะนะ ก่อนอื่นเลยนะคะขอเอ๋ อยากลองตีน <laughs> ไม่ได้ตีนเพื่อนนะคุยก่อน ตีนไก่ ตีนไก่ว่ามันจะปื๊ดคือถ้าเกิดใช้ตะเกียบอ่ะมันไม่ได้ความแบบ ความรู้สึกว่าอยากลูดอ่ะ ไม่ถือสากันเข้าใจอะอย่าถือสา
มันต้องใช้มือถึงจะอร่อย
นะ
รูดปื๊ด แต่มัน ตีนที่ดีมันจะต้องไม่แบบเปื่อยสุดอ่ะ มันจะต้องมี
ใช่
texture แบบเคี้ยวได้หน่อยหน่อย
texture ให้เคี้ยวได้
feel มันถึงจะได้
ใช่วัตถุดิบที่นี่โอเค
เป็น feel นั้นเลยป่ะ
ถูก feel นั้นเลย อร่อย นี่ไม่ปรุงนะเขาเป็นคนอื่นเขาจะมีปรุงนู่นนี่นั่นไม่ปรุงเฮ้ยแบบ texture ใช้ได้ แต่ถ้าใครอยากกลืนกระดูกก็กลืนเข้าไปได้นะ แต่ว่านี่มีกลืนเข้าใจปะ
กินกระดูก
มีอะไรจะบอก ใครอ่ะ อย่าหาว่ามุมมามนะ แต่เราจะพูดให้ฟัง เปื่อยไม่ไหวเปื่อยไม่ไหวเปื่อยไม่ไหวอย่างเงี้ยมีขยะให้ทิ้งนะมันมีแบบพร้อมอ c เซสซอรี่ตรงไหมตรง ผ่าน มีคะแนนให้นะบอกเลย ต่อไปเลือดค่ะ เลือดดีว่ะ
ขาวไหม
ไม่ขาว
เออ
เป๊ะ
แต่ว่าวัตถุดิบเขาดี
เป๊ะ โทษนะ
นี่อะไรอ่ะ
เห็นเป็นอะไรอ่ะ
ฮะ
ก็น่องไก่ไง
ใช่เหรอเอาดีๆ
เอาเห็นเป็นไร
เอาพูดอีกทีพูดอีกที
น่องไก่
เอาดีๆ ใช่ปะล่ะ
เห็นเป็นอกเปล่า
ทำไมมันหลุดออกมาขนาดนั้นน่ะ
มันเปื่อย
เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
ก็เหมือนที่กินอ่ะ ไม่ต้องห่วงนะตรงหน้าตาแล้วตรงนี้ไม่มี อย่าลืมติดตามช่อง Aevy Rose'D กินเที่ยวไปเรื่อยนะ ไอ้เรื่องเล่ายังไม่จบ ใคร อยากเห็น พี่ชาย ส่องกล้องไปทางพี่ชายดิ ฮะ วันนี้ ยืนขึ้น
ทำหน้าหล่อด้วย
ยืนขึ้นยืน แต่งตัวเป็นหญิง แล้วเต้นเทพสามตา ยืนขึ้นให้เห็นพุง
นี่เพื่อนสาวใช่ไหมเนี่ย เพื่อนสาวปะเนี่ย
อันนี้พี่ชายใคร อยากเห็น พี่ชาย เต้นเทพสามตา
ไม่ถามเขายังอ่ะ
ไม่ถามบอกเลย ขอคนติดตาม
ฉันมาทำอะไรที่นี่ฉัน
เท่าไหร่ดีวะ
ก็ช่องเราเพิ่งจะเริ่มแล้วก็ขอสัก1,500อ่ะ เอา
ขอสัก1,500 วะ
สัก 1,500อ่ะ
ถ้าให้ใครให้ติดตาม 1,500
เป็นคนติดตาม1,500 พี่ยุทธจะทำไม
เต้นเทพสามตา
ไอ้เทพสามตามาโดนใจ หลุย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 นะโอเคโอเครู้เรื่อง
รู้เรื่องแล้วจัดแต่งองค์ทรงเครื่องให้อย่างดี แล้วจะมีรอยสักข้างหลังด้วยสีชมพู
มีรอยสักด้วย ตอนไหนวะ โอ้
เอาจริง จริง ทำให้ ขอคนติดตาม 1,500 อ๋อก็ไม่ขึ้น
เส้นไม่ขาด นี่แปลว่าเส้นเหนียวนุ่มจริง
เส้นเหนียวเหนียวนุ่มมาก รุด
เหนื่อยปะ
ก้นเหนียว ขอไม่ได้เลยมันละ ไม่ได้ยัดนะ ไม่ขมว่ะ
ผมอ่ะ
เหมือนที่แม่ทำให้กินเลย บาย เห็นต่อเดี๋ยวกินขนมหวานกันเมื่อกี้ยังไม่ได้พาไปดูใช่ป่ะมันมีไอ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเกลี้ยงเรียบร้อยหมดนะคะและแล้วเราก็จะมารับประทานของหวานของหวานที่นี่มีอะไรไอศครีมนะคะไอศครีมเป็นจริงๆชอบทานกะทิเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นเนาะนะ ไอศครีมจะไปแนะนำนะถ้าเป็นกะทิอ่ะขาดไม่ได้เลยคือถั่วนะ นี่ คือ กะทิคือโบราณของเนี่ยเป็นกะทิแบบ โบราณเขาต้องมีถั่วลิสงนะซัดไปค่ะ ปิวฟัน
สดชื่น
มะพร้าว เหมือนแบบ เหมือนเอาลูกมะพร้าวมาใส่อ่ะ
หอมมะพร้าว
แล้วก็ หอมมากแล้วก็
หวานอ่อนๆ
ไม่หวานจัด แล้วก็ ถั่วก็คือถั่วเหมือนแบบว่าเอาถั่วมาคั่วเอง เหมือนผลิตเองอ่ะทำไมมันอร่อยอย่างนี้วะ อีกคำนึงเราจะเจอนี่เลย ลูกมะพร้าว มาต้องตำ ต่อด้วย <coughs> จะให้เปิดปะวะจะให้เปิดมันเนี่ยเฮ้ยมันเปิดไม่ออกมันดูด อ๋อ นี่ เดี๋ยว อีกเอินนะจันนะอีเดนนะตันวา ดึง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  ก็คือของโปรดเหมือนกันนะคะแต่ว่าทานบ่อยไหมไม่นะไม่แต่ว่าเอ๋อะทานเพื่อเพื่อนๆคนดีอะคนดีนะ เฮ้ย texture ข้างในคือเป็นแบบใบเตยเว้ย นะมันก็จะมีแบบทั้งใบเตยทั้งกะทิเป็นคนชอบทานแบบ ใบเตยนะคะใบเตย เฮ้ยมันมีคนข้างหลังโบกไม้โบกมือเว้ย สวัสดีค่ะ เฮ้ยอย่าหล่นอย่าหล่น มืออย่าสั่น ไม่ใช่สั่นนะให้มันรู้ว่ามันเด้งดึง แป๊บนะ มือสั่นเพื่อ กะทิอร่อยมากอ่ะ ทำไมที่นี่เขาทำกะทิอร่อยวะก็ไปซื้อมะพร้าวที่ไหนมา
เข้มข้นใช่ไหม
แล้วก็ตัวใบเตยอ่ะ โคตรหอมอ่ะ
เค็มนิด
ใช่ ไม่ไอที่มันเค็มอ่ะมันไม่เค็มใบเตยบ้า
ๆเค็มอะไร
เค็มกะทิ
อ๋อ
ใบเตยอ่ะมันหวานอ่อนๆ เนี่ย เหลือทำไมเหลือไว้เพื่อ อร่อย ช่องรถ
รถช่อง
มันมีคนรับมุกกูฮะ
จะรถเข้าไปจอดไงช่องรถ
ที่นี่จอดได้50 คันอ่ะมึง ช่องรถรถช่อง รถช่อง ไปกินมาก็คือเป็นคนที่ชอบรสช่องแบบเจ้มจ้น มาเรามาพิสูจน์กันที่นี่ ชิมกะทิก่อน มือสั่นอีกแล้ว รสช่องกะทิอ่อนไปหน่อยน่าจะน้ำแข็งเขาใส่มาแล้วน้ำแข็งละลาย
น้ำแข็งละลาย
ต้องบอกเขาว่าอย่าใส่น้ำแข็งแช่
แต่ก็ถ้าคนไม่ชอบหวานก็กำลังดีใช่ไหม
ใช่แต่ถ้าคนไม่ชอบหวานนะแต่สำหรับเราถ้าเกิดว่าเรากินขนมเราก็ต้องแบบรู้สึกว่าให้มันแบบอรรถรสไปเลย
สดชื่นหน่อย
อันนี้คือถ้าเราร้อนมาเนี่ยกินอันนี้เข้าไปก็คือแบบว่า so cool อ่ะ
อะไรนะ
so cool
นักร้องอะนะ ร้องเพลงอะไร
เพลงอะไร
มึงโดนลิขสิทธิ์นะ ไอ้ที่เราทำรายการเลยวะเนี่ย
ตัวรสช่องใช้ได้ อร่อย อย่างที่บอกมาและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะคะที่ ทำให้เราได้ทานก๋วยเตี๋ยวขนมทุกสิ่งทุกอย่างอร่อยมากเราต้องมาถามวิธีของทางเจ้าของร้านของขออนุญาตเรียกชื่อพี่ทวีนะคะ
ครับ
ว่าทำยัง
ผมชื่อนบฮะ <coughs> ชื่อนบฮะ
ชื่อเล่นชื่ อนบนะคะของทาง
ครับชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวคูณทวีครับ
คุณทวีของพี่นบยังไงให้อร่อยคือที่ทานมาเนี่ยคืออร่อยมากอร่อย ทั้งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อร่อยทั้งขนมไม่แปลกใจเลยที่มีลูกค้าแบบเยอะมาก
ขอบคุณครับ
ค่ะเปิดแค่น่าจะเดือนเดียว
ยังไม่ถึงเดือนเลยครับประมาณสักอาทิตย์กว่าๆครับผม
ยังไม่ถึงเดือนด้วย
เราใช้วัตถุดิบแบบสดๆฮะสดใหม่ทุกวัน ไก่พวกนี้เราก็แบบว่า วันต่อวันเลยครับไม่มีการค้างถั่วงอกผักวันต่อวันตลอดเลยครับ
จริงค่ะกัดนี่ยังกรอบ
ครับส่วนน้ำซุปก็แบบเราเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วแล้วก
มา หวานอ่ะ
็ ช่วยๆกันทำพี่ๆน้องก็เลยช่วยกันชิมว่าน่าจะได้สูตรที่เหมาะตรงไหนช่วยกันชิมครับ
เอ๋ไม่ได้ปรุงเลยเชื่อปะ
ครับ
กินแบบเฮ้ยน้ำซุปโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณครับสถานที่เป็นของเราเองครับเป็นของผมฮะ
ว้า ว กว้างมากคือประทับใจตรงที่จอดรถ50คัน
ครับ
อะไรอย่างนี้เลยแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็คือสูตรคิดสูตรขึ้นมาเองหรือว่า
คิดเองครับ
เขาคิดเองอ่ะ
<chuckles> ครับผมช่วยๆกันทำระหว่างพี่น้อง
แล้ววัตถุดิบที่ไปรับมานี่คือรับมาจากที่ไหนบ้าง
จากโรงงานเลยครับโรงงานไก่เลย
โรงงานไก่เลยก็คือเลือกวัตถุดิบแบบที่ดีที่สุดเกรด A เลย
ครับ ใช่ครับใช่ใช่
ก็คืออย่างที่บอกการที่เราเลือกวัตถุดิบมาแต่ละอย่างอ่ะมันก็ต้องของมันจะอร่อยได้ก็คือวัตถุดิบคุณต้องดี
ใช่ฮะก็เราไปเลือกเองแล้วก็พอดีรู้จักกับพ่อค้าที่สนิทกันก็เลยสามารถเลือกวัตถุดิบที่สดแล้วก็ดีได้ครับผม
อืม ก่อนหน้านี้คือทำอะไรมาก่อน
เมื่อก่อนเป็นเกษตรกรฮะทำสวนครับ
อ๋อ ทำสวนมาก่อนแล้วก็เลย
แล้วก็อยู่ๆก็เลยผันตัวลอง น้องๆเขาชวนว่าเอ๊ะเรามาทำร้านก๋วยเตี๋ยวกันไหม
คือเป็นครั้งแรกของตัวเองเลยใช่ไหมคะ
อยู่ๆ ใช่ครับพอคุยกันเสร็จ3 วันแล้วก็เริ่มลงมือทำกันเลยครับ
โอ้เขาตัดสินใจเร็วมากเลยค่ะ
ครับ
<laughs> แต่ว่าตัดสินใจเร็วนี่คือแบบว่าสามารถที่ทำให้เราได้แบบ โตเร็วนะ
ครับผม
อ่าฮะ
<chuckles> ขอบคุณครับ
ถามได้ไหมคะว่า
ได้ครับ
รายได้แต่ละ
ต่อวัน
ใช่
ก็ประมาณสัก 4-5 หมื่นครับ
ลาออกจากงานค่ะ <laughs> โอเครายได้โอเคเลยนะ
<chuckles> ครับ
ถ้าเป็นเดือนหนึ่งนี่คือต่อวันแล้วเดือนหนึ่งเท่าไหร่คะคุณน้อง
<chuckles>
อย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับผม
คือประทับใจตรงไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเรื่องบุฟเฟ่ที่มีแบบว่าไอเดียขึ้นมาแล้วก็ระหว่างทางที่อยู่ที่ทางเดินและคนที่เขามาทานนี่เขาพร้อมที่จะมาทานไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถบางทีอ่ะสถานที่ที่เขาเปิดเนี่ยที่จอดรถไม่อำนวยเขาก็ไม่มา
ครับ
ถูกไหม
ใช่
และอีกอย่างหนึ่งตรงนี้เป็นที่ของเราเราไม่ได้เช่าที่
ใช่ครับ
ป๋าขา
<laughs> ไม่ใช่ครับธรรมดาครับ <chuckles>
ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอคะ อันนี้หยอกนะคะหยอกกับพี่นัทตอนนี้เอกก็อยากให้พี่นพฝากร้านนะคะกับทางช่องเอได้เลยนะคะในช่อง Aevy Rose'D นะคะกินเที่ยวไปเรื่อยค่ะ ฝากได้เลยค่ะ
ครับ ร้านของเราอยู่ถนนเลียบคลองทวีนะครับอยู่ใกล้ๆถนนอุทยานครับร้านของเราเป็นร้านเพิ่งเปิดใหม่ยังไงฝากตัวด้วยนะครับ
ยังไงก็ติดตามมาได้นะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะคะยังไงก็ขอฝากร้านนี้นะคะแล้วก็ขอฝากช่องนะคะช่อง Aevy Rose'D กินเที่ยวไปเรื่อยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย